ระยะถัดมาค่ะคือระยะไข่นะคะ ระยะไข่ก็ไม่กินอาหารแน่นอนอยู่แล้วนะคะ มาระยะถัดมาคือระยะหนอน ระยะหนอนนี้แหละค่ะ ตั้งแต่ฟักออกมาจากไข่เลยเนี่ย เราต้องให้อาหารทันทีเลยนะคะ ระยะนี้เป็นระยะที่จะใช้ในการที่แบบกำจัดอาหาร การกินการเลี้ยงเราต้องให้ระยะนี้นะคะ ซึ่งในการให้อาหารที่ระยะนี้เดี๋ยวหนูอธิบายเชิงลึกอีกทีหนึ่งว่าต้องให้มากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ระยะถัดมาคือเป็นระยะดักแด้ ระยะดักแด้ก็คือเป็นระยะที่ไม่กินอาหารแล้ว เราก็ไม่ต้องให้เหมือนกัน ฉะนั้นจากสี่ระยะของตัวนี้จะเห็นว่ามีระยะเดียวที่กินอาหารถูกไหมคะ คือระยะหนอน ซึ่งเขาจะกินระยะเวลาประมาณสัปดาห์หรือสองสัปดาห์แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปใช้ประโยชน์ในตรงระยะไหนนะคะ หนูต้องบอกเลยว่าในช่วงระยะหนอนนะคะ เขาจะเริ่มมีโปรตีนตั้งแต่ที่เขาเริ่มฟักออกมาเลยนะคะ จนถึงเริ่มจะเป็นระยะก่อนเข้าดักแด้ โปรตีน เปอร์เซ็นต์โปรตีนในตัวเขาจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้น จากน้อยๆจนขึ้นไปมากสุด จนถึงระยะที่เขาเรียกว่าเป็นระยะก่อนเข้าดักแด้ระยะนี้จะมีโปรตีนสูงสุด แต่ไม่ได้หมายถึงว่าแต่ละท่านจะนำหนอนระยะนี้ไปให้สัตว์เลี้ยง ต้องดูว่าสัตว์เลี้ยงเราเป็นสัตว์อะไร หนึ่งนะคะ สองต้องดูว่าสัตว์ที่เราเลี้ยงน่ะอยู่ในระยะไหนด้วย ลองนึกภาพถ้าเราเอาหนอนตัวโตๆแบบนี้ไปให้ลูกไก่เรานะคะ ลูกไก่มันก็เป็นไงคะ จิกได้แต่ก็กินไม่ได้ถูกไหมคะ หรือปลา ปลาที่มันมีปากขนาดเล็กใช่ไหมคะ ถึงให้หนอนไซส์ใหญ่ไปมันก็กินไม่ได้อยู่ดีนะคะ เราก็ต้องดู เอ่อ ชนิด ชนิดของสัตว์รวมทั้งระยะของสัตว์ด้วยว่าให้เหมาะสมกับหนอนนะคะ อันนี้อาหารที่กินอย่างที่นุชบอกค่ะ เขากินทุกอย่างที่เป็นอินทรีย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยค่ะ เศษเหลือทิ้งเนาะ ทั้งทางภาคการเกษตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ตอซังนะคะ หรือหญ้าเขากินได้หมดนะคะ แต่ว่าในกระบวนการเตรียมอาหารนะคะ เราต้องมีการผ่านกระบวนการหมัก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาอย่างยกตัวอย่าง อย่างเช่นเป็นฟางข้าว ถ้าเราให้ฟางข้าวเขากินเลยอ่ะ เขากินไม่ได้อยู่แล้ว มันแข็งหนึ่งใช่ไหมคะ สองก็คือเขากินไม่ได้ ปากเขาจะไม่ใช่เหมือนปากพวกจิ้งหรีด จิ้งหรีดกับตั๊กแตนปากเขาเป็นปากแบบกัดกินนะคะ แต่ปากเนี้ยหัวท้ายสังเกตตัวหนอนเขาใช่ไหมคะ อ่า ตัวหนอนเขาจะเป็นเรียวเรียวแหลมนะคะ เขาจะกินไม่ได้ปากเขาจะเป็นปากเหมือนเป็นแบบว่าเหมือนแค่เป็นเป็นเหมือนจอบแบบนั้นนะคะ ฉะนั้นการกินน่ะ ถ้าเราไม่มีการผ่านกระบวนการที่ทำให้อาหารเนี่ยนิ่มหรือย่อยไปเนี่ย เขาก็จะกินยากนะคะ เขากินได้แต่ว่าใช้เวลานาน ถ้าเราอยากเลี้ยงให้เขาโตโตตัวตัวเต็มวัยแบบตัวดีๆอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องมีการแบบเตรียมอาหารในพื้นฐานด้วยนะคะ เพื่อให้ง่ายในการที่เขาจะกินนะคะ นอกจากนั้นค่ะ เราสามารถเหมือนกินแบบเป็นพวกนี้ค่ะ ได้หมดเลย มูล มูลเขาก็กินนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่ามูลสัตว์ที่จะให้มาเลี้ยงเขาเนี่ย เราจะไม่ได้เอามูลสดๆนะคะ เพราะว่ามูลสดๆหนึ่งมันจะมีพวกแก๊สมีเทนถูกไหมคะ สองก็คือมูลสดเนี่ยมันจะมีความชื้นเยอะอยู่ ซึ่งแมลง BSF เนี่ยข้อจำกัดอันนึงของเขาเลยคือเขาไม่ชอบที่เป็นความชื้นหรือเป็นน้ำเยอะนะคะ เดี๋ยวอันนี้นุชจะพูดต่อไปนะ นุชจะไม่ลงรายละเอียดนะคะ อ่าเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าเราเลี้ยงตัวนี้ดี ถ้าเราเลี้ยงหนอนตัวนี้ดีนะคะ เขาจะไม่มาปรากฏให้เราเห็นเลยคำว่าไม่ปรากฏหมายถึงอะไรคะ เวลาเขากินอิ่มในภาชนะแล้วอะค่ะ เขาจะมุดลงไปข้างล่างเพื่อแบบพักผ่อนซ่อนตัวของเขา ฉะนั้นตอนที่เราเลี้ยงอะแล้วเราเจอเขาปรากฏตัวอยู่อะค่ะ แสดงว่าเราเลี้ยงเขาผิดปกติแล้ว มีบางอย่างผิดปกตินะคะ อ่าเดี๋ยวนุชจะให้ดูอีกทีนึงเนาะ อ่าทีนี้มาดูประโยชน์ค่ะ ประโยชน์อันแรกของเขาด้วยความที่ว่าในธรรมชาติของเขาเองเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ในการย่อยสลายเศษอินทรีย์อยู่แล้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นประโยชน์แรกของเขาเลยเนี่ยเขาจะเป็นกำจัดพวกเศษอินทรีย์ ซึ่งตรงนี้ค่ะในทางแบบทางเทศบาลหรือทางแบบอบตเนาะองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นหรืออะไรแบบนี้ค่ะเขาจะเจอปัญหาในเรื่องอะไรคะเรื่องที่การเก็บขยะเนาะไปฝังกลบแล้วก็มีปัญหากับเรื่องมลภาวะสิ่งแวดล้อมพื้นที่ในการฝังกลบไม่พอส่งกลิ่นเหม็นอะไรอย่างนี้อีกนะคะเขาก็ใช้เทคโนโลยีอันนี้ค่ะไปในการกำจัดเศษขยะที่เขามี ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยค่ะมันก็จะมีหลายเทศบาลหลายอบตที่มาร่วมกับทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นเราที่นำเทคโนโลยีอันนี้ค่ะไปใช้ในการกำจัดขยะที่เขาเก็บมาตามชุมชนนะคะก็มีชุมชนในหลายที่ที่แบบว่าเขาร่วมมือกับทางเทศบาลเขาก็จะมีขยะข้างหน้าสองอัน อันนึงเป็นขยะทั่วไปอันนึงเป็นขยะที่เป็นอินทรีย์เขาก็จะเก็บไอ้ตัวขยะเนี้ยค่ะไปให้หนอนกินแล้วก็เอาหนอนมาไปใช้ประโยชน์อันนี้นะคะก็จะทำให้เราเนี่ยลดพื้นที่ในการฝังกลบเนาะจะได้ไม่ต้องแบบเ, เสียพื้นที่ในการฝังกลบแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นต่อสภาวะแวดล้อมนะคะ ประโยชน์อันถัดมาค่ะระยะหนอนเขามีโปรตีนนะคะอย่างที่นุชบอกว่าโปรตีนของเขาเนี่ยค่ะมีได้ตั้งแต่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือขั้นต่ำไปจนถึงได้ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่อาหารที่กินนะคะยิ่งถ้าเราเลี้ยงดีกินอาหารที่มีโปรตีนสูงเนาะเปอร์เซ็นต์โปรตีนมันก็ up ได้ไปถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าถ้าโดยทั่วไปเนาะถ้าเราเลี้ยงด้วยเป็นแบบพืชอย่างเดียวด้วยเป็นอาหารแบบว่าเป็นฟางข้าวเป็นหญ้าเป็นข้าวคาร์โบไฮเดรตอย่างเดียวแบบนี้ค่ะอาจจะได้แค่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งตัวเนี้ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสูงนะคะถ้าพูดไปเนาะแต่ว่าเราสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์โปรตีนได้ขึ้นไปอีกจนถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะประโยชน์อันถัดมาของตัวนี้ มันมีนี่ค่ะที่เขาเรียกว่าเป็นสารยับยั้งจุลินทรีย์นะคะเนี่ยค่ะนะคะ antimicrobial peptide นะคะตรงนี้มันมีได้ยังไง ตัวนี้นะคะด้วยความที่เขากินเศษอาหารที่เป็นอาหารอินทรีย์อาหารขยะใช่ไหมคะอย่าลืมว่าเศษอาหารที่ทิ้งจากครัวเรือนมันมีอะไรคะมีเชื้อรา มีแบคทีเรียใช่ไหมคะมีกลิ่นเหม็นเนาะทำไมจิ้งหรีดถึงไม่กินในพวกนี้ล่ะตั๊กแตนถึงไม่กินพวกนี้ล่ะใช่ไหมคะตัวนี้ค่ะเขาจะมีในระยะหนอนนะคะเขาจะมีน้ำลายนะคะในน้ำลายเขาค่ะจะมีสารต้านจุลินทรีย์เนี่ยนะคะฉะนั้นเวลาเขาจะกินเนี่ยเขาจะปล่อยน้ำลายไปบนอาหาร เพื่อไปยับยั้งพวกเชื้อราแบคทีเรียที่อยู่บนอาหารแล้วเขาค่อยกิน กินอาหารเข้าไปนะคะแล้วผ่านกระบวนการตัวเขาอะค่ะนะคะในตัวเขาก็จะมีสารต้านจุลินทรีย์นี้เหมือนกันจนออกมาเป็นมูลมูลที่ได้ออกมาค่ะก็จะเป็นตัวมีตัวต้านจุลินทรีย์เหมือนกันเวลาเราไปใช้ในพืชปลูกอะค่ะพืชเขาก็จะแข็งแรงแล้วก็ไม่ค่อยเป็นโรคนะคะมันก็จะมีงานวิจัยยืนยันแล้วค่ะว่าตัวเนี่ยค่ะตัวที่เป็นไอตัวสารต้านจุลินทรีย์เนี่ยที่อยู่ในมูลสัตว์ในมูลของตัว BSF เนี่ยค่ะนะคะเขาสามารถที่จะยับยั้งเชื้อที่ก่อโรคในในดินน่ะได้หลายชนิดเลยนะคะอันนี้เนาะนั้นถ้าเกิดใครสังเกตเนาะบางท่านไม่แน่ใจว่าบางท่านที่อาจจะเคยเลี้ยงได้ได้เคยลองไปใช้ในกับพืชปลูกไหมพวกพริกพวกมะเขือเทศแบบนี้นะคะจะเห็นว่ามันแข็งแรงเนาะมันไม่ค่อยเป็นโรคนะคะ อ่าอันถัดมาค่ะนอกจากในส่วนที่เขามีโปรตีนมีตัวเป็นสารต้านจุลินทรีย์นะคะเขายังสามารถมีน้ำมันเนาะเราก็จะเอาหนอนแห้งอะค่ะมาผ่านกระบวนการหีบน้ำมันเนาะมันก็จะได้ในส่วนที่เป็นตัวผงโปรตีนที่เป็นกากตัวเนาะตัวเขาอะนะคะกับอีกส่วนคือน้ำมันน้ำมันของ BSF ค่ะดียังไงเขาไปเวลาไปวิเคราะห์นะคะคุณค่าทางทางโภชนาสารของเขาค่ะเราพบว่ามีกรดอย่างหนึ่งเนาะมี lauric acid ซึ่งตัวนี้ค่ะถ้าเราไปค้นดูเนาะ ตัวกรด lauric acid เนี่ยค่ะเป็นตัวที่เป็นเหมือนยับยั้งจุลินทรีย์อยู่แล้วยับยั้งจุลชีพอยู่แล้วถ้าใครสังเกตในพวกเป็นเครื่องสำอางเนาะของเราค่ะมักจะมีตัวกรดตัวนี้อยู่ในส่วนประกอบหนึ่งของเครื่องสำอางตลอดนะคะซึ่งตัวนี้ค่ะเขาพบว่ามันช่วยในการลดการอักเสบช่วยในการลดการทำลายของพวกจุลชีพนะคะก็จะมีการเอานำอันนี้ค่ะมาใช้เป็นเครื่องสำอางเป็นทาผิวอะไรแบบนี้นะคะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้าเรามีการแบบว่าใครสนใจเป็นผู้ประกอบการใช่ไหมคะเอาหนอนตัวไอ้ตัวนี้ค่ะน้ำมันตัวนี้ไปทำเหมือนเป็นเวชสำอางเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้ประโยชน์นี่คืออีกส่วนหนึ่งทีนี้ในส่วนของภาพของเกษตรกรเอาน้ำมันไปทำอะไรนะคะเราสามารถนำไปหยดใช่ไหมคะผสมในอาหารอาหารสำเร็จรูปที่เราให้เลี้ยงเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์ต่างๆของเราเนี่ยค่ะได้นะคะก็ทำให้เหมือนเป็นการเสริมภูมิคุ้มกันเป็นเหมือนวัคซีนตัวหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนที่นุชเลี้ยงที่ เมืองแรงอุตสาหกรรมอะค่ะไก่ที่เราเลี้ยงเนาะนุชไม่เคยให้วัคซีนเขาเลยเลี้ยงเขาตั้งแต่ตอนเขาหนึ่งหนึ่งวันนะคะลูกไก่เนาะจนถึงโตเนี่ยไม่เคยให้วัคซีนเลยเลี้ยงแต่ด้วย BSF เนี่ยแหละค่ะผสมกับอาหารสำเร็จรูปเนาะไก่เขาก็แข็งแรงมากนะคะแล้วก็ให้เนื้อนุ่มหรือไม่รู้ว่ามีใครเคยลองกินหรือยังพี่จิตอารีมีลองกินหรือยังคะกินไก่ที่เลี้ยงเนาะจะเห็นว่าเนื้อไก่อะค่ะมันจะนุ่มนะคะถ้าเป็นไก่ไข่อะค่ะจากอายุไก่เนาะจากที่แบบประมาณปีครึ่งเรามันสามารถได้ถึงสองปีหรือสองปีกว่ารวมทั้งขนาดของไข่ที่ได้อะค่ะนอกจากจากที่เป็นเบอร์สามเบอร์สี่เนาะด้วยความที่ตัวเนี้ยเขามีโปรตีนสูงหนึ่งมีโปรตีนสูงสองมีสารยับยั้งจุลชีพมีสารต้านจุลินทรีย์ใช่ไหมคะไก่ที่กินเข้าไปอะนอกจากจะอายุยืนแข็งแรงไข่ที่ได้ออกมาค่ะจากที่เบอร์สามเบอร์สี่ก็เปลี่ยนเป็นเบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งอะไรเงี้ยนะคะจะเห็นได้ชัดเจนเลยอันนี้นะคะอันนี้นุชไม่ได้โม้นะมีวิจัยยืนยันแล้วก็จากเกษตรกรที่เราไปติดตามตั้งแต่ปีหกสองที่เริ่มอบรมนะคะหลายท่านก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าหนึ่งแน่นอนเลยค่ะ
อาจารย์คะถ้าถ้าพูดถึงว่าเอานำมาเลี้ยงปลาเนี่ยเคยเคยเคยทำไหมคะที่โรงเรียน
ค่ะ เคยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์นุชจะพูดต่อไปในในตอนเชิงลึกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีช่วงที่นุชให้เหมือนลองถามตอบเพราะว่าในนี้มีเหมือนเป็นสามสามสามท่านเนาะบางท่านไม่รู้เลย บางท่านแบบเลี้ยงแล้วเอาไปใช้ประโยชน์แล้วบางท่านเพิ่งได้ยินข่าวอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเกิดตอนหลังใครเลี้ยงแล้วแล้วมีมีปัญหาถามได้นะคะเดี๋ยวนุชตอบอีกทีนึง อ่ะอันถัดมาค่ะในส่วนของผงโปรตีนเนาะผงโปรตีนนะคะด้วยความที่มีโปรตีนสูงเราสามารถเอาตัวผงโปรตีนที่ได้จากหนอนนะคะไปแทนส่วนที่เป็นโปรตีนหลักในส่วนผสมที่เป็นอาหารสัตว์นะคะนุชยกตัวอย่างเช่นถ้าเราผสมเป็นอาหารที่เลี้ยงไก่ใช่ไหมคะมันก็จะมีส่วนที่เป็นเหมือนกากถั่วเหลืองมีรำอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนสองส่วนเนี้ยเป็นส่วนที่เป็นโปรตีนถูกไหมคะเราก็เอาตัว BSF เป็นผงโปรตีนเนี่ยไปแทนเลยแต่อย่าลืมว่าเราก็ต้องใส่พวกเป็นพรีมิกซ์หรือใส่อย่างอื่นด้วยเพราะอย่าลืมว่าสัตว์บางชนิดเนี่ยเขากินแต่ BSF อย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะในสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยการแทนเอา BSF เข้าไปในส่วนผสมของอาหารสัตว์เนี่ยมันจะมีสัดส่วนอยู่บางสัตว์ได้ทดแทนได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางสัตว์ได้แค่ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเราจะพูดกันรายละเอียดต่อไป อันถัดมาค่ะ ก็คือเขาใช้เป็นมูลประโยชน์เขาเนาะอันนี้คือในเบื้องต้นเลยนะคะคือมูลที่เขาได้ออกมาจากการกินอาหารเขาเนี่ยเขาก็ถ่ายออกมาเป็นมูลกลับมานะคะมูลก็จะอย่างที่บอกมีตัวต้านจุลินทรีย์ด้วยนะคะแล้วก็ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีอันนี้นะคะเดี๋ยวจะจะมีภาพให้ดูตอนหลังเนาะเปรียบเทียบนะคะในปัจจุบันนี้ค่ะอันนี้คือเป็นการใช้ประโยชน์ของเกษตรกรนะคะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยแบ่งเป็นสองแบบแบบแรกคือใช้ในการกำจัดเศษอาหารอินทรีย์ขยะอินทรีย์ในชุมชนในบ้านเรือนอีกแบบหนึ่งก็คือใช้ในการเป็นอาหารสัตว์นะคะซึ่งปัจจุบันส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรที่มาอบรมกับเราเนี่ยเน้นไปการเรื่องของการเป็นอาหารสัตว์ซะส่วนใหญ่ นะคะ อ่าทีนี้ข้อดีของตัวนี้เป็นยังไงหนึ่งค่ะเขาเจริญเติบโตได้ดีเราไม่ต้องดูแล เลยนะคะเนาะดูแลเป็นแค่ระดับหนึ่งไม่ได้แบบดูแลยากนะก็คือให้แค่ให้อาหารเขานะคะแล้วก็เขาเลี้ยงง่ายนะคะหนึ่งสองก็คือต้นทุนในการเลี้ยงต่ำถูกไหมคะเพราะเราเลี้ยงจากเศษอาหารนะคะหนูต้องบอกเลยว่าในโครงการนี้ค่ะ อันดับแรกของวัตถุประสงค์เราก็คือเราต้องการที่จะลดต้นทุนค่าอาหารสัตว์ฉะนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามระหว่างทางที่จะเลี้ยงตัวนี้แล้วมีการเพิ่มต้นทุนเนี่ยนุชไม่อยากให้ทำนะคะแม้กระทั่งภาชนะเลี้ยงอะค่ะถ้าเรามีเหมือนเป็นกะละมังเป็นถาดอะไรอยู่ที่บ้านแล้วเราอยากให้ใช้อันเดิมที่มีพยายามอย่าไปซื้ออะไรเพิ่มเติมเยอะนะคะคือให้เน้นการเป็นลดต้นทุนจริงๆนะคะ อันถัดมาค่ะอย่างที่บอกเนาะเขามีคุณค่าโภชนาการสูงซึ่งอันนี้ที่กล่าวมาแล้วเนาะเดี๋ยวลงรายละเอียดตอนหลังอีกทีนึงแล้วก็ที่สำคัญค่ะตัวนี้เนาะเขาไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมแน่นอนนะคะอย่างที่บอกเลยเขาเป็นตัวดีในธรรมชาติอยู่แล้วนะคะเรื่องสิ่งแวดล้อมนี่คือได้ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะ อันนี้เรื่องนี้เป็นเป็นวิดีโอที่ของเวียดนามเนาะนุชจะไม่ไม่โชว์นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้แบบรายละเอียดในนี้เขาก็จะมีกระบวนการในการเลี้ยงต้องบอกเลยว่าในต่างประเทศนะคะเขามีการนำอ่าเดี๋ยวนุชให้ดู คร่าวๆตรงนี้ด้วยค่ะ
Since twenty thirteen, Entobel
นะคะ คือในต่างประเทศนะคะเขาจะมีการมาตั้งฐานการผลิตเนาะเขาในต่างประเทศเขาทำไปถึงออกมาเป็น product เป็นอะไรเยอะแล้วนะคะเขาพยายามจะมาตั้งฐานผลิตในในในภาคตะวันออกไอเนี่ยในในในโซนภูมิภาคภูมิภาคเอเชียเราเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราเพราะว่าโซนเนี้ยเรามีอาหารที่แบบเยอะใช่ไหมคะเราเป็นเมืองทางเมืองเขตร้อนมีอาหารมีอะไรเยอะเขาพยายามจะมาตั้งฐานการผลิตที่นี่นะคะซึ่งในประเทศไทยก็มีจริงๆเรามีหลายบริษัทเตรียมจะมาตั้งแต่ว่าท่านอาจารย์ยุพาก็คือเหมือนเหมือนไปแบบว่าเอออย่าพึ่งเพราะว่าอยากให้ใช้ในบ้านเราเพราะไม่งั้นถ้าบริษัทมาตั้งเป็นยังไงคะเราก็ต้องไปซื้อเขาเหมือนเดิมถูกไหมคะเนาะแต่การที่เรามีการผลิตเองใช้ในประเทศไทยเองแล้วก็ใครที่เลี้ยงได้เยอะมีการส่งต่อในภาคอุตสาหกรรมผลิตในบ้านเรือนเราใช้ในบ้านเรือนเราก็จะได้ราคาถูกนะคะ
The digested
ค่ะอันนี้เขาก็จะมีกระบวนการผลิตมีการควบคุมคุณภาพอันนี้ก็จะเป็นตัวมูลเขานะคะ
can be applied as organic fertilizer.
แล้วก็จะมีการเอาหนอนเนี่ยค่ะเนาะตอนกระบวนการในการที่เราเลี้ยงเนาะมันก็จะมีส่วนที่เป็นหนอนแล้วก็ส่วนที่เป็นมูลนะคะพอร่อนแยกมาเนี่ยในส่วนของมูลก็เอาไปใช้ประโยชน์ในเรื่องการปลูกพืชถ้าเป็นหนอนก็เออมาผ่านกระบวนการหีบน้ำมันก็จะได้เป็นน้ำมันนะคะเขาก็จะมีการตรวจสอบคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เอาไปใช้ส่วนที่เป็นหนอนอบแห้งของเขาอย่างที่บอกที่เป็นกากหลังจากหีบน้ำมันแล้วเขาก็จะไปบดเป็นผงนะคะเป็นลักษณะเหมือนเป็นผงโปรตีนไปผสมในอาหารสัตว์อีกทีนึงอ่านี่จะไปว่าอันนี้คือในประเทศจีนในประเทศจีนเราจะเห็นว่าเขาเนี่ยค่ะนะคะเขามีแบบเลี้ยงเป็นแบบอันนี้คือเฉพาะโซนที่เป็นพ่อแม่พันธุ์เขาเลี้ยงเป็นโรงเรือนใหญ่เลยนะคะผลิตได้เป็นตันๆเลยเนาะไข่เขาใช่ไหมคะแล้วก็มีเป็นเนี่ยค่ะนี่เลี้ยงเป็นตัวหนอนเขาจะมีเป็นถาดเป็นถาดรองรับแล้วก็เหมือนใช้เป็นเครื่องจักรยกเลยใช้เป็นระบบแบบว่าใช้แรงงานเครื่องเครื่องยนต์เครื่องจักรเลยนะคะนี่เขาก็จะมีทำเป็นผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นหนอนอบแห้งเป็นมูลเป็นอะไรแบบนี้นะคะอันนี้จะเห็นว่าเห็นไหมคะเป็นราคาขายจากต่างประเทศในบ้านเราค่ะยกตัวอย่างเช่นมูลเนาะอันนี้แบบกิโลครึ่งโลครึ่งเนาะแปดร้อยบาทบ้านเราตอนนี้เรายังขายแบบว่าเท่าไหร่คะหนึ่งกิโลสามสิบห้าบาทอยู่เลยนะคะก็อัพได้ถึงประมาณร้อยบาทได้อยู่อัพได้เกิดจากอะไรเกิดจากที่ว่าเราเลี้ยงเราเลี้ยงต้องบอกเลยว่าตัวแมลงตัวนี้ค่ะเขากินอะไรนะเขาจะได้เป็นแบบนั้นถ้าเราให้อาหารอะไรไปบางทีค่า organic matter เนาะที่อยู่ในปุ๋ยอะค่ะหรือค่าไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเนี้ยค่ะมันก็จะผันแปรไปตามอาหารที่เขากินฉะนั้นเนี่ยถ้าแต่ละท่านไปทำสูตรออกมาเป็นสูตรปุ๋ยสูตรปุ๋ยมูลหนอนอย่างเงี้ยค่ะแต่ละคนก็จะต่างกันเลยไม่ได้เหมือนกันนะคะขึ้นอยู่กับอาหารที่เราเลี้ยงฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถเคลมได้ว่าเฮ้ยของฉันมี organic matter สูงของฉันมีไนโตรเจนเยอะมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่ง พอหลังจากที่ได้มูล BSF มาแล้วเนี่ยเราสามารถเอามูล BSF ค่ะเราไปผสมเพิ่มได้ผสมดินปลูกหรือเติมสารนู่นสารนี่เข้าไปในในพืชเพื่ออัพราคาของมูลทำไมราคาของมูลนี้มันถึงได้สูงเพราะว่าเขามีการเติมสารบางอย่างไปเพื่อให้มีผลต่อการเจริญโตของพืชที่ดีขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ อ่าเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะมีหลายราคาจะเห็นว่าอันนี้ราคาหนอนอบแห้งอันนี้แค่ประมาณยังไม่ถึงครึ่งโลเลยใช่ไหมคะเจ็ดร้อยบาทตอนนี้ราคาในบ้านเราอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะสองร้อยถึงสี่ร้อยบาทบางคนอาจจะถามว่าเอ้าในเมื่อราคานี้เราจะมาทดแทนปลาป่นใช่ไหมคะปลาป่นมันกิโลแล้วประมาณเท่าไหร่คะตอนนี้สี่สิบ สี่สิบห้าเนาะอาจจะห้าสิบแล้วแต่วิ่งขึ้นตามแบบนี้ อันนี้มันราคาตั้งสูงใช่ไหมคะผงโปรตีนมันสองสามร้อยทำไมมันถึงแพงอย่าลืมว่าถึงมันแพงก็จริงแต่เราได้มาฟรีถูกไหมคะเพราะเราเลี้ยงด้วยเศษอาหารหนึ่งนะสองก็คือยังไงคะมันไม่ได้มีแค่ดีตรงแค่ที่เป็นโปรตีนมันมีตัวต้านจุลินทรีย์ใช่ไหมคะทำให้แบบว่าตัวสัตว์เนี่ยแข็งแรงด้วยนะคะมันมีประโยชน์ที่มากกว่านั้นนะคะ อ่าอันนี้เป็นไอศครีมเนาะถ้าท่านอาจารย์ยุพาอยู่อาจารย์ก็จะพยายามจะมองหน้าเพราะว่าถ้าเป็นถ้าอาจารย์ยุพาอยู่อาจารย์จะเล่าเล่าเรื่องอันนี้ให้ฟังนะคะอาจารย์ไปที่แอฟริกาใช่ไหมคะอาจารย์ทำงานอยู่ของ เอฟ เอ โอ เนาะอาจารย์เป็นหนึ่งในคณะทำงานของ เอฟ เอ โอ ด้วย อาจารย์ก็ถูกเชิญไปที่แอฟริกาที่แอฟริกาพวกเราจะทราบเนาะประเทศทางทวีปแอฟริกาเขาจะเจอปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสุขอนามัยในการขับถ่ายถูกไหมคะอ่าเขาก็มีเทคโนโลยีเอาตัว BSF เนี่ยค่ะไปทำไมคะไป ทานมูลของคนเนาะขี้ของคนนี่แหละค่ะนะคะเขาก็ไปทำห้อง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 สุขาใช่ไหมคะแล้วก็มีถาดรองรับเขาก็เอามูลของคนเนี่ยไปให้หนอนกินเนาะจากนั้นเขาก็เอาหนอนนะคะถ้าจะให้กินเพียวๆคนก็จะแบบว่าอืมแบบว่ามันกินมูลคนนะอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกใช่ไหมคะอ่าเขาก็ไปผ่านกระบวนการแปรรูปเป็นไอศครีม เขาก็เอามาขึ้นโต๊ะ <laughs> แต่อาจารย์ยุพาก็ทราบว่าเฮ้ยมันมันเป็นมันเป็นไอศครีมจากมูลคน อาจารย์ก็บอกว่าขอผ่านขอผ่าน <laughs> อันนี้ก็เป็นอะไรคะ ไม่ไม่ค่ะคุกกี้เมื่อกี้นุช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 กล้ายืนยันเพราะว่านุชก็เป็นคนหนึ่งที่กินค่ะนุชไปสกลนครมานุชเป็นคนหนึ่งในในตัว tester เหมือนกันนุชไปชิมมาแล้วนะคะนุชไปดูกระบวนการผลิตเขาเขาก็ไม่ได้เลี้ยงด้วยด้วยเศษอาหารที่เป็นจากครัวเรือนจากขยะอินทรีย์นะคะเขาเลี้ยงโดยที่มันเป็นอาหารที่เป็นอาหารที่เรากินเหมือนทำอาหารแบบนี้เลยค่ะนะที่เป็นคุกกี้เป็นไอศครีมนุชชิมมาหมดแล้วค่ะนะคะเมื่อกี้มีคนกินทุกคนอาจจะว่าเนื้อมาจากมูล <laughs> แถวหน้าแถวหลังแถวหลังบอกไม่ดีใจแถวหลังไม่ได้กินแถวหน้าเมื่อกี้กินไปหลายชิ้น <laughs> อันนี้ยืนยันได้ค่ะว่าว่าปลอดภัยเขาผ่านกระบวนการสะอาดอยู่นะคะ แต่นี้เป็นเรื่องเล่านุชก็เลยแต่นุชตอนนี้นุชก็ให้นุชบอกว่าไอศครีมที่มาจากแอฟริกาเป็นไอศครีมอันนี้หรือเปล่านุชก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะคะนี่เป็นเรื่องเล่าแต่อาจารย์บอกว่าตอนณตอนนั้นอะหลายปีแล้วค่ะมันเป็นแบบนี้จริงๆเนาะ อันนี้จะเป็นโรงโรงที่เป็นผลิตที่ที่ที่ของคณะเกษตรศาสตร์หลายท่านก็จะมีได้ไปเยี่ยมชมแล้วนะคะเราก็จะมีส่วนที่เป็นทำวิจัยด้วยนะคะภารกิจของเราแล้วก็เป็นถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วก็ให้คำปรึกษาของที่เป็นสตาร์ทอัพของผู้ประกอบการรวมทั้งเกษตรกรที่ต้องการความช่วยเหลือก็คือเข้าไปขอความอนุเคราะห์เราได้บางทีตัวอย่างไข่ตัวอย่างหนอนแบบนี้ค่ะทุกวันนี้เราต้องผลิตเพราะบางท่านก็แบบเข้าไปขอนะคะขอความอนุเคราะห์ตัวอย่างบางทีบางท่านเลี้ยงไปแล้วแบบตัวเต็มวัยไม่ไข่ไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะนุชซึ่งนุชต้องบอกว่าบางท่านไม่ได้ผ่านการอบรมกับเราก็จะไม่เข้าใจถึงหลักการแล้วทำเวลาไปเลี้ยงเนี่ยมันก็จะเจอปัญหาแบบนี้นะคะเพราะว่าบางทีเจอจาก YouTube YouTube เขาว่าโชว์ภาพบางส่วนแต่เขาก็ไม่ได้ทำครบกระบวนการเลี้ยงถูกไหมคะก็จะเจอปัญหาเหมือนกันเนาะอ่าอ่าทีนี้นุชจะบอกเลยว่าตอนเลี้ยงเนี่ยทำไมเราถึงทำภาพนี้ออกมาเพราะว่าเวลาเราเลี้ยงค่ะเราไม่จำเป็นต้องเลี้ยงจนครบวงจรอย่างที่บอกเลยว่าขึ้นอยู่กับว่าเราเราที่เป็นเกษตรกรเนาะหรือแม้กระทั่งที่เป็นผู้ประกอบการนะคะต้องการที่จะใช้ในช่วงไหนถ้ากรณีที่เกิดเป็นคนที่เป็นผู้ประกอบการหรือเกษตรกรที่เป็นว่าต้องการในส่วนที่เป็นไข่ใช่ไหมคะเราอาจจะเป็นเหมือนไปรับซื้อส่วนที่เป็นระยะดักแด้ใช่ไหมคะแล้วก็มาเพาะให้เขาเป็นพ่อแม่พันธุ์ใช่ไหมคะแล้วก็วางไข่แล้วก็จำหน่ายไข่แต่บางส่วนไม่สะดวกที่จะเป็นแบบว่าไม่ชอบเป็นแบบมีกรงผลิตมีเก็บไข่อะไรแบบเนี้ยนะคะก็ให้เริ่มจากไข่ใช่ไหมคะแล้วก็มาฟักเป็นหนอนเลี้ยงหนอนแล้วก็เอาหนอนเนี่ยไปเป็นอาหารสัตว์อันนี้คือแล้วแต่ว่าแต่ละท่านจะเลี้ยงในระยะไหนอันนี้นุชพูดในกรณีที่แบบว่าไม่อยากจะเลี้ยงจนครบวงจรแต่ถ้าให้ดีที่สุดคือถ้าเราเลี้ยงครบวงจรได้ผลิตได้อย่างต่อเนื่องอันนี้ก็คือจะเป็นประโยชน์กับเรามากนะคะก็มีหลายท่านที่เลี้ยงจนครบวงจรแล้วก็แบบจนได้มีเหลือสำหรับจำหน่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นไข่เป็นหนอนนะคะบางท่านก็มีทำ product อะไรออกไปอีกนะคะเยอะแยะนะคะอันนี้ที่จะเป็นหมวดเนาะเดี๋ยวนุชจะไปเดี๋ยวจะให้ต้องต้องให้ให้ให้โชว์นี้หน่อยนึงเพราะว่าต้องให้เห็นท่านอาจารย์ยุพานะคะ
โรงเรือนประกอบด้วยอะไรบ้างงานวิจัยเราประกอบด้วยหนึ่งเราจะมี
อ่าเนี่ยค่ะจะเป็นท่านอาจารย์ยุพา ปัจจุบันอาจารย์จะผมผมซอยสั้นกว่านี้นะคะอันนี้จะหลายปีแล้ว
งานวิจัยเกี่ยวกับเลี้ยง
นะคะ
ตัวพ่อแม่พันธุ์นะคะเพื่อให้มันวางไข่ได้สม่ำเสมอมีปริมาณมาก
ค่ะ
หลังจากเสร็จปุ๊บเราก็มานำสู่โรง
อันนี้จะเป็นโรงโรงเรือนที่ที่หมวดนะคะเราจะมีส่วนที่เป็นอยู่ด้านนอกแล้วก็ส่วนที่เป็นอยู่ด้านในเราเป็นปิด
อนุบาลของ พอเก็บไข่ เราก็ต้องมีการเช็คคุณภาพของไข่
นะคะ อันนี้เรามีการเราเลี้ยงที่นั่นนะคะที่หมวดเรามีเลี้ยงอาหารหลายสูตร
ไข่ฟักมีกี่เปอร์เซ็นต์ดีไหมพ่อแม่พันธุ์
นะคะแล้วแต่ละสูตรเนี่ยเราเอาตัวไปวิเคราะห์
เป็นยังไงบ้างอ่อนแอหรือยังนี่เราก็ต้องติดตาม
โภชนาสารของหนอนเราก็จะพบว่าแต่ละสูตรเขาก็จะให้เปอร์เซ็นต์โปรตีนเปอร์เซ็นต์คาร์โบไฮเดรตไขมันอะไรต่างกันนะคะ
หลังจากไข่เสร็จปุ๊บก็มาอยู่ในห้องอนุบาลตัวหนอน เรา เราจะเลี้ยงด้วยอาหารอย่างไร เพื่อให้เป็น
ด้วยความที่ว่าเราเป็น
ความแข็งแรงของเขา
อ๋อดีๆมันมันเสียงมันมันมันไม่ใช่นะคะ
หลังจากนั้นเราก็ส่ง
<laughs> ด้วยความที่ว่าเราไปทำหน้าที่เป็นวิจัยด้วยนะคะเราก็เลยต้องมีการครอบคลุมคุณภาพของไข่ของหนอน
เราจะมีสูตรอาหารที่เขากินต่างกัน
นะคะ
อย่างเช่น
ถ้าเราเลี้ยงหนอนได้ดีค่ะน้ำหนักหนอนต่อตัวเนี่ยควรจะประมาณไม่ต่ำกว่า
อาจจะเศษผัก ผลไม้ กากปาล์มน้ำมัน
ศูนย์จุดสองกรัม
กากสับปะรดหลายๆอย่าง
นะคะ
ก็จะเป็นสูตรที่แมลง
ถ้าระบบเราเลี้ยงได้ดีนะคะเนี่ยค่ะมันก็ตัวอ้วน
แต่ละอาหารเนี่ยแมลงจะกินไม่เหมือนกัน
ขึ้นเยอะๆ
หลังจากนั้นก็ผ่านสู่
มีใครมีใครกลัวหนอนไหมคะ
ดักแด้
จริงๆมันมีกระบวนการเลี้ยงแบบว่า
ดักแด้
ไม่ต้องจับหนอนเลยก็ได้นะคะเดี๋ยวโบ๊ทอธิบายอีกทีหนึ่งเนาะเออ
ก็จะมี ที่ กิน
อ่านะคะ อันนี้รูปแบบการใช้ตรงนี้นุชจะไม่ลงลึกเนาะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์ยาวนะพี่ยาวเขาจะมาพูดต่อในช่วงบ่ายนะคะ ปัจจุบันเราก็มีการใช้เป็นหนอนสดใช้เป็นการอบแห้ง เอาน้ำมันไปเป็นพัฒนาเป็น product แล้วก็ใช้ผงโปรตีนผสมในอาหารสัตว์นะคะเดี๋ยวนุชจะ อันนี้ค่ะที่เป็นผงโปรตีนเนาะเราก็เอาไปผสมเป็นในอาหารสัตว์ต่างๆนะคะ อันนี้คือจะเป็นของพี่นุชศิวพลฟาร์มนะคะเขาก็ไปผสมในอาหารสำเร็จรูปรวมกับจิ้งหรีดเลี้ยงจิ้งหรีดพี่นุชเนี่ยเขาเจอปัญหาเนาะเมื่อตอนประมาณแบบว่าเออประมาณปีหกสี่มั้งคะ เขาก็จะไม่เขาถ้าเกิดเทียบรุ่นอบรมเนาะพี่นุชก็จะเป็นรุ่นอบรมแรกๆเลยรุ่นสี่รุ่นอะไรเนี่ยค่ะ นะคะเขาแบบเจอปัญหาเขาเลี้ยงจิ้งหรีดใช่ไหมคะเมื่อก่อนเขาใช้จิ้งหรีดทานด้วยอาหารสำเร็จรูปจิ้งหรีดนะคะมันก็ราคากระสอบหนึ่งแบบแพงมากค่ะสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าจนถึงหกร้อยแล้วแต่แล้วแต่รอบนะคะ ปรากฏว่าจิ้งหรีดของพี่นุชอะค่ะนอกจากที่อาหารจิ้งหรีดแพงแล้วจิ้งหรีดที่เขาเลี้ยงอะตายทั้งฟาร์มเลยเจอปัญหาไวรัสที่เกิดเป็นโรคแบบท้องบวมโรคอัมพาตของจิ้งหรีดอะค่ะที่เป็นโรคเกิดจากไวรัสจิ้งหรีดเขาตายยกฟาร์มเลยเขาก็ทำยังไงดีเขาก็ด้วยความที่ธุรกิจของเขาอันหนึ่งก็คือเป็นธุรกิจจับจิ้งหรีดใช่ไหมคะเขาก็เลยเข้าไปที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเขาก็ไปรู้เทคโนโลยีตัวนี้แหละค่ะตัว BSF นะคะเราก็แนะนำเขา เขาก็เลยเอาไปเลี้ยงใช่ไหมคะตัว BSF แล้วก็เอา หนอนนะคะที่เป็นอบแห้งเนี่ยผสมเนาะผสมกับอาหารสำเร็จรูปจิ้งหรีดให้เขากินครึ่งๆนะคะก็ทำให้จิ้งหรีดเขาเนี่ยจากที่ตายจะเป็นโรคเนี่ยไม่เป็นเลยนะคะแล้วก็ให้ลูกหมายถึงให้ไข่ของจิ้งหรีดเยอะด้วยแล้วก็แข็งแรงนะคะตอนนี้ธุรกิจพี่นุชเขาไปไกลแล้วค่ะเขาก็เลี้ยงทั้งที่เป็นส่วนที่เป็นจิ้งหรีดขายไข่ขาย product ของจิ้งหรีดไม่ว่าจะเป็นข้าวเกรียบอะไรแบบนี้ค่ะอบแห้งแล้วก็มาขายที่เป็น BSF ด้วยขายไข่ BSF ขายหนอน BSF ด้วยนะคะตอนที่เขาเริ่มใหม่ๆแล้วเจอปัญหาเนี่ยพี่นุชเขาสามารถลดต้นทุนได้เดือนละ ห้าหมื่น บาทเลยนะคะเขาเลี้ยงเป็นบ่อจิ้งหรีดประมาณแปดสิบบ่อนะคะอันนี้คือถ้าใครสนใจนะคะไปดูงานถ้าใครเลี้ยงจิ้งหรีดแล้วอยากทำให้ได้แบบประสิทธิภาพดีเนี่ยแนะนำให้ไปดูของฟาร์มพี่นุชศิวพลอยู่ที่อำเภอชุมแพขอนแก่นนะคะ คีย์เอ่อคีย์เข้าไปใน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  search เลยค่ะว่าศิวพลเนาะมันก็จะขึ้นเป็นของฟาร์มพี่นุชเขาเลย อันนี้ก็คือเราเอาผงโปรตีนนะคะมาผสมเป็นอาหารอาหารเม็ดเนาะเพราะว่าอย่าลืมว่าสัตว์บางชนิดเขาจะไม่กินในรูปผงใช่ไหมคะเขาจะกินเป็นเม็ดเราก็ต้องมาผ่านกระบวนการในการอัดเม็ดเติมพวกพรีมิกซ์เติมวิตามินอะไรเข้าไปนะคะ อันนี้ในกรณีของไก่เนื้อนะคะเราก็ทำวิจัยค่ะเราพบว่าในส่วนของที่เป็นไก่เนื้อเนี่ยเราผสม BSF เข้าไปในอาหารสำเร็จรูปของไก่เนื้อเนี่ยผสมได้มากสุดคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำไมไม่เกินกว่านั้นเกินกว่านั้นก็คือมันก็ดีค่ะแต่ว่าไก่มันจะอ้วนตุ้ยนุ้ยจากที่เราเห็นขาเขาเราก็จะเริ่มไม่เห็นเหมือนเป็นลูกบอล เขาก็จะเริ่มกลิ้งได้ไม่เดินแล้วค่ะจะแบบกลิ้งกลิ้งก็สงสารเขาอยู่นะคะนุชนุชเคยเลี้ยงเขาถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเขาแบบอ้วนแบบเหมือนนั่งเป็นตัวกลมๆอยู่แบบนั่งนั่งเป็นแบบ <laughs> อย่างเงี้ยค่ะจริงๆเขาน่าจะลุกลุกตัวเองก็ลุกไม่ได้แบบตัวอ้วนตัวใหญ่มากนะคะอันนี้คือถ้าไก่แบบว่าได้แบบว่าเออให้เนื้อดีเนาะแล้วก็ให้เป็นแบบยังแข็งแรงอยู่อะไรเงี้ยค่ะให้ให้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่เราให้เป็นแบบเอาหนอนอบแห้งอะค่ะมาผสมเลยครึ่งๆกับที่เป็นอาหารสำเร็จรูปของไก่เนื้อนะคะ อ่าอันนี้ต้องบอกเลยว่าเนี่ยเราได้ภาพนี้นี่เจ้าของเจ้าของภาพนะคะอยู่ที่นี่เนาะมีตอนนั้นที่ว่านุชไปไปเยี่ยมเยียนของทางทางทางร้อยเอ็ดเนาะทางของปทุมรัฐพี่เจได้อยู่อยู่อำเภอปทุมรัฐเนาะอ่านะคะตอนนั้นเราไปอบรมไปอบรมของอ่าของทางร้อยเอ็ดนะคะแล้วเราก็ไปขอเยี่ยมเยี่ยมชมพี่จิตอารีด้วยนะคะเพราะว่าตอนนั้นพี่จิตอารีไปอบรมกับเราที่เป็นเป็นเป็นแบบว่าเครือข่ายของทางมขไปอบรมที่มขเลยนะคะ อันนี้เราไปถ่ายกรณีที่อย่างบอกที่บอกว่าบางท่านเกิดว่ากลัวหนอนไม่อยากจับนี่ของพี่จิตอารีแทบจะไม่ต้องจับเลยนะคะก็คือพี่เขาทำยังไงก็คือนี่นะคะพี่เขาจะมีมันเป็นกรงแบบนี้เห็นตอนนี้พี่จิตอารีบอกว่าทำแบบใหญ่กว่าเดิมแล้วนะคะอันนี้แบบเป็นภาพเก่าอันนี้เป็นภาพเก่านะ ก็คือจะมีเป็นกรงนี่คนทำอยู่นี่ค่ะนั่งข้างๆ <laughs> คนทำนั่งข้างๆนะคะจะมีเป็นกรงแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีเหมือนเป็นเป็นก่อปูนเป็นบล็อกเนาะแล้วก็ใส่อาหารนะคะแล้วก็จะมีหนอนเลี้ยงอยู่ข้างในแล้วพี่เขาก็เอาไก่ค่ะไปอยู่ในกรงพร้อมเนาะถึงเวลาไก่มันก็กระโดดเข้าไปในบ่อกินกินนั่นกินหนอนใช่ไหมคะอ่าแล้วก็พี่เขาก็มีหน้าที่แค่ไปเติมอาหารเนาะพอหนอนพอหนอนมันออกมาปุ๊บบางทีมันก็มันเก็บเกี่ยวตัวเองมันก็ออกมาด้านข้างใช่ไหมคะแล้วก็เป็นดักแด้แล้วก็ออกมาขึ้นมาเป็นตัวบินอยู่ในกรง ก็คืออยู่ในนี้เสร็จสรรพเลยนะคะมีหน้าที่แค่ให้อาหารหนอนเองนะคะอันนี้ อ่าทีนี้อันนี้อย่างที่นุชบอกไว้ที่มันเป็นเรื่องช่วงเก็บเกี่ยวเพราะอย่าลืมว่าตอนที่เราเลี้ยงดีนะคะแล้วเราให้อาหารหยุดให้อาหารที่ถูกถูกถูกแบบว่าระยะเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องมาเสียกระบวนการในการร่อนหนอนเลยนะคะหนอนเขาจะแยกตัวจากอาหารที่เราเลี้ยงอ่ะ นะคะเนี่ยค่ะดูอันนี้คือเขาจะเป็นถาดเห็นไหมคะเป็นถาดเอียงๆแบบนี้เราจะเห็นช่องตรงนี้ไหมคะ อันนี้คือหนอนพอถึงระยะที่เขาเป็นดักแด้เนี่ยเขาจะไต่ขึ้นมาตามตามเนี่ยค่ะตาม slope นี้แล้วก็จะมาลงตรงช่องตรงนี้เขาก็จะเก็บตรงระยะนี้ได้เลยเอาไปให้เป็นอาหารไก่หรือเอาไปแปรรูปอย่างอื่นอบแห้งเป็นหนอนเป็นอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะตัดสังเกตว่าระยะนี้นะคะหนอนมันจะมีเป็นสามสีแบบนี้ค่ะเดี๋ยวหนูจะอธิบายต่อไปเนาะ ค่ะ เนี่ยค่ะเขาก็เก็บแล้วก็เอาไปให้ไก่นะคะอันนี้อันนี้เขา อันนี้ของพี่สมหมายนะคะเขาให้สดๆเลยนะคะ เขาก็มีเลี้ยงไก่อีกอันหนึ่งเขาก็เอาหนอนเมื่อกี้ค่ะที่เก็บเนี่ยค่ะไปโรยให้ไก่กินโดยตรงเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าพี่เขาก็เพิ่มแบบว่า จำนวนไก่มากขึ้นมาเลี้ยงมากขึ้นแล้วนะคะ อ่าอันนี้เป็นกบค่ะ กบก็กินได้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวหนอนสดเหมือนกันค่ะ จริงๆเรากินได้หมดทุกทุกสัตว์นะคะเนาะแต่เพียงแต่ว่าเราต้องดูว่าเราจะให้เป็นหนอนสด หรือเป็นหนอนอบแห้ง หรือจะให้เป็นในรูปผง หรือเอาผงมาทำเป็นกระบวนการในการเป็นอัดเม็ด แล้วแต่ว่าเราให้แบบไหนนะคะ เราก็ต้องดูระยะเนาะระยะหนอนอย่างอันนี้ค่ะ กบเขาก็โตระดับหนึ่งเขาก็กล้ากิน อันนี้เป็นเกษตรกรที่เราอยู่ในเครือข่ายอบรมเรานี่แหละค่ะเขาส่งภาพมาให้ดูตอนแรกเขาก็ไม่แน่ใจว่ากบกินได้ไหมเราบอกว่ากินได้แต่เขาก็ไม่มั่นใจเขาก็ลองเทสให้เราดูแล้วก็ส่งภาพจะเห็นว่ามันก็จะมีเป็นหน่วยกล้าตายอ่อนนุชมาให้ดูอ่านะคะไอตัวไอไอตัวไอตัวที่แบบว่ากินแบบกล้าก็กินได้ทันทีสังเกตรอบนอกไหมคะเป็นแบบมือใหม่ดูเพื่อนกินก่อนไม่มั่นใจว่าจะกินไหมนี่เป็นครั้งแรกนี่เป็นภาพครั้งแรกที่ที่เขาส่งให้ดูที่ให้กินมันกินมันกินอาหารสำเร็จจนชินใช่ไหมคะพอมันเจอหนอนมันก็ตกใจมันก็แบบไม่กล้ากินปัจจุบันนี้ค่ะยังไม่ทันแบบแค่เห็นถือกะไอกะละมังมาเนี่ยมันแบบเตรียมขึ้นมารอแล้วค่ะมันรู้ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะอันนี้คือจะเห็นว่ากบก็กินได้นะคะอ่าอันนี้ค่ะนุชจะบอกว่าจริงๆแล้วตอนที่ทดแทนในส่วนของปลาป่นนะคะในร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเห็นว่า BSF เนี่ยในแต่ละปลาแต่ละชนิดตรงนี้นุชได้ข้อมูลจากท่าน